คู่ที่3แมนซิตี้โหร้อนแรงเปิดบ้านเจอไบรตัน คู่นี้ เป็นอีกเกมที่คิดว่าต้องดู
ต้องดู
นะเพราะว่าไบรตันพอเจอทีมใหญ่แล้วอะ
มัน
มีทีเด็ด
มีฮึด
นะโดย
ยิงทอสซานะ
ใช่โดยเฉพาะตอนเจอกับแมนยูโอ้โห เศร้าใจเซ็งเลย นี่เจอแมนซิตี้ เวลาเจอทีมใหญ่ไบรตันเล่นดี คิดว่าเล่นดี
แล้วแมนซิตี้ถ้าแต่แมนซิตี้บางที
แต่
เห็นตอนนิวคาสเซิลน่ะถ้าโดนก่อนแล้วแบบหืม
ครับ ใส่แหลกนะใส่แหลกใส่แหลกแต่ไบรตันมีข้อเสียเปรียบเพราะว่าอะไรรู้ครับเปลี่ยนโค้ชนะครับพอเปลี่ยนโค้ชมา2แมตช์3แมตช์ที่เปลี่ยนโค้ชมา
ต้องใส่แหละ ไม่ชนะ
ส่งไม่ดีไม่ชนะแล้วก็ แผนมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้มันไม่เหมือนไบรตันตอนที่
เกรแฮมพอตเตอร์คุมอ่ะ
ใช่ ก็เลยแบบยังนิดนึงครับแต่คิดว่าอาจจะเวลาเจอทีมใหญ่ไบรตันก็จะมีแบบ ตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับเพราะมาเล่นบ้านแมนซิตี้ยังไงก็ต้องตั้งรับอยู่แล้ว
อืม
ส่วนแมนซิตี้นี่โอ้โหบุกแหลกแน่นอน เพราะ
แพ้ไปแล้วไม่ต้องพูด
เพิ่งแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับก็คิดว่าน่าอาจจะต้อง เรียกศรัทธาแฟนกลับคืนมาโดยการเอาชนะไบรตัน ในนัดนี้นะครับก็รูปเกมคงสนุกอะครับฮาแลนด์ไม่รู้จะแฮตทริกอีกวะ โอ้โหถ้าแฮตทริกอีกนี่คุณนี่ไม่ใช่ เป็นเอเลี่ยนชัดๆเนี่ยมันเก่งอะไรนักหนา ต้องใช้แผนไหนอุดมันดีครับไบรตันใช้แผนไหนจับตัวเจ้าฮาแลนด์นี่ครับ
9 0 10
โอ้โห
901
โอ้โหอย่างนี้ก็รถบัสนี่ครับรถบัสไปตั้งอยู่ตรงนั้นโอ้โหเอารถบัสไปตั้ง
901
ไม่มัน แต่ก็ต้องหยุดนะครับต้องหยุดฮาแลนด์ให้ได้พอหยุดฮาแลนด์แล้วทุกอย่างก็ นะอย่างที่ลิเวอร์พูลทำให้เราเห็นครับหยุดฮาแลนด์ได้ทุกอย่างก็
หยุดฮาแลนด์ได้เท่ากับหยุดซิตี้ได้
โอ้โห เพราะว่าถ้าตัวจ่ายมาไม่ถึงฮาแลนด์เนี่ยก็ กองหลังก็สบาย แต่ถ้ามาถึงเจ้าฮาแลนด์เมื่อไหร่แล้วก็หยุดไม่ได้ เหนื่อยครับไบรตันบอกเลยถ้าหยุดฮาแลนด์ไม่ได้เหนื่อยแน่นอนเพราะว่าตัวเปิดมาให้ฮาแลนด์เนี่ยเยอะเลยสำหรับแมนซิตี้ โอ้แต่คิดว่าน่าจะมันครับน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะต้องดูในคืนนี้นะครับอ่ะทายเลยครับสกอร์คู่นี้
คิดว่าแมนซิตี้เปิดบ้านชนะไปได้สุดมัน3-2
โอ้3-2ครับ แฮตทริกไหมฮาแลนด์แฮตทริกไหม
คิดว่าไม่
คิดว่าไม่
แต่อาจจะยิง
อาจจะยิงนะอาจจะยิงผมคิดว่าน่าจะยิงนะครับ พอบีแดงก็คิดว่าน่าจะยิงแล้วก็คิดว่าสกอร์น่าจะมากกว่าด้วยเป็น 4-2 เลยครับแล้วก็หวังใจว่าคุณ ฮาแลนด์เนี่ยจะแฮตทริกอีก สักหนึ่งแมตช์เพื่อเรียกกำลังใจกลับคืนมานะครับก็ 4-2 เดี๋ยวรอดูกันนะครับคืนนี้